สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูปครับ ก็ติดตามให้กำลังใจเชียร์คนที่กำลังลงทะเบียนขอให้ลงสำเร็จนะครับ ลงทะเบียนเราชนะ แต่ก็มีปัญหาบ้างเหมือนกันครับมีคนคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า ลงไปแล้ว ปรากฏว่ามีข้อความเด้งขึ้นมาว่าจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มที่ต้องลงทะเบียนนะครับ ทั้งที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่ใช่กลุ่ม2ทำนองนี้นะครับ สำหรับถ้าเราไม่ใช่แล้วมันเด้งข้อความขึ้นมาแบบนั้น ให้แคปหน้าจอไว้อ่านเลยนะครับ เพื่อที่จะจำให้แม่นว่า ให้อ่านรายละเอียดทุกตัวอักษรในนั้นว่าที่เขาบอกว่า เราไม่ใช่กลุ่มที่ลงทะเบียนที่ต้องลงทะเบียนนั้น เราเป็นกลุ่มไหนนะครับ และมันใช่ไหมเพื่อจะได้ดูทีหลังนะครับ เพราะว่า ในหัวข้อเขาบอกว่าเราไม่ใช่กลุ่มลงทะเบียนแต่ว่าในรายละเอียดเขาจะบอกว่าเราเป็นกลุ่มไหน เช่นมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเป็นกลุ่มที่ ใช้สิทธิ์ผ่าน G-Wallet ไปแล้วทำนองนี้นะครับ เราต้องเอามาดู แคปหน้าจอเก็บไว้ดู เพื่อหาทางแก้ไขด้วยนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่เราคิดว่า เราจำเป็นจะต้องเป็นคนมีสิทธิ์ที่จะต้องลงทะเบียนแต่ปรากฏว่าลงไปแล้วขึ้นว่าไม่ใช่กลุ่มลงทะเบียนนะแคปหน้าจอไว้อ่านเลย เพื่อเตรียมไว้หาทางแก้ไข ในโอกาสต่อไปที่จะได้ประสานงานกับภาครัฐว่าเราไม่ใช่กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียน แต่เราลงไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่เราจะได้บอกเขาในโอกาสต่อไปนะครับ ทีนี้ อธิบายชื่อกลาง ลงทะเบียนไปลงทะเบียนไปก็จะเห็นว่าต้อง กดคำนำหน้านายนางนางสาวชื่อต้องลงตามบัตรประชาชน นามสกุลก็ต้องลง ให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนนะครับข้อมูลอื่นๆให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนหมด นะ แล้วก็ รหัสด้านหลังบัตรนั้น2ตัวเลข2ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นอักษรภาษาอังกฤษ ตัวที่3ถึงตัวสุดท้ายเป็นเลขนะครับรหัสหลังบัตร ทีนี้ชื่อกลางทีนี้ ชื่อกลาง ไม่ต้องลงนะครับว่างไว้เพราะว่า หลายคนนี่เขาไม่มีชื่อกลางกัน แต่ในบัตรประชาชน คนไทยนี่เขาอาจจะมีชื่อกลางเป็นบางคนซึ่งไม่ค่อยมี คนที่มีชื่อกลางจึงลง นะครับ คนที่มีชื่อกลางในบัตรประชาชนเขาก็จะมีชื่อกลางเพราะฉะนั้นชื่อนามสกุลนี่ให้กรอกลงตามบัตรประชาชนเลยใครไม่มีชื่อกลางให้ว่างเอาไว้นะครับ ส่วนคนที่มีชื่อกลางก็ลงชื่อกลางไปชื่อกลางนั้นก็ต้องตรงตามบัตรประชาชนด้วยนะครับนี่ก็คือการอธิบาย การลงช่อง ชื่อกลางนะครับก็หวังว่าคงจะเข้าใจทุกคนนะครับ สวัสดีครับ